ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำสมาธิเพื่อที่จะเยียวยารักษากับท่านแม่ไกอานะคะ ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ในท่าที่สบาย หงายฝ่ามือวางไว้บนหน้าตัก หายใจเข้าออก หรือยาวช้าสักสองรอบนะคะ ลมหายใจเนี่ยสามารถทำให้ระบบประสาทสงบลงได้ ลมหายใจของเราเป็นเครื่องมือที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามี และเป็นเครื่องมือที่เข้าถึงง่ายที่สุด เป็นการรีเซ็ตทางชีวภาพในตัวเรา และแล้วรอบที่สองของลมหายใจ เป็นการเริ่มต้นของการหายใจปราณ 5 รอบนะคะ เริ่มเลยค่ะ อัตราการเต้นของหัวใจของเราตอนนี้ได้ลดลงแล้ว ความวิตกกังวลได้บรรเทาลง อารมณ์ของเราจะเปลี่ยนไป และเมื่อท่านหายใจปราณครบ5 รอบแล้ว น้อมเมอร์คาบ้าคุมกาย และเปล่งแสงสีทองจากจักระที่4คุมกายอีกหลายๆชั้นนะคะ จากนั้นน้อมจักรวาลมาไว้ในจักระที่4 เคลื่อนจักรวาลมาที่จักระที่1หมุนจักรวาลทวนเข็มนาฬิกาเร็วและแรง ให้ประกายแสงนั้นสว่างออกจากจักระที่1สว่างออกทั่วทั้งสนามพลังของเราเลยค่ะ จากนั้นขึ้นมาที่จักระที่2หมุนทวนเข็มนาฬิกาเร็วและแรง ให้สว่างไสวทั่วทั้งสนามพลัง เลื่อนขึ้นมาที่จักระที่3เร็วและแรงค่ะ ให้สว่างไสวทั่วทั้งสนามพลัง ขึ้นมาที่จักระที่4หมุนทวนเข็มนาฬิกาเร็วและแรง ให้สว่างไสวทั่วทั้งสนามพลัง ขึ้นมาที่จักระที่5เร็วและแรง ให้กระเทาะตาที่3นะคะ ขึ้นมาที่จักระที่6ค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเร็วและแรงค่ะ และ หมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นมาที่จักระที่7ค่ะเร็วและแรงค่ะ เมื่อปั่นหมุนเต็มรอบแล้วให้ส่งพลังงานพุ่งขึ้นสู่พระผู้สร้างแห่งจักรวาล ท่านจะส่งพลังแสงสีขาวประกายเพชร กลับลงมาชำระล้างตามท่อพลังงานให้กับเรา ที่จักระที่7ลงมาที่จักระที่6จักระที่5จักระที่4จักระที่3จักระที่2จักระที่1ปล่อยพลังงานลงสู่แกนกลางโลก ให้พระแม่ไกอานะคะ ที่ซึ่ง มีคริสตัลแท่งใหญ่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานอันบริสุทธิ์และเยียวยา ท่านพระแม่ไกอา ได้มอบพลังงานที่สังเคราะห์เปลี่ยนกลับขึ้นไป ให้ท่านรับพลังงานแสงสีทองนี้ขึ้นมาที่จักราที่1ขึ้นมาที่จักราที่2ขึ้นมาที่จักราที่3ขึ้นมาที่จักราที่4สถิตไว้ที่จักระที่4อันเป็นวิหารแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ณวิหารนี้ ขอน้อมอัญเชิญพลังแสงสีขาวเพชร จากพระบิดาพระผู้สร้าง ผนึกกำลังช่วยโลกแม่ไกอาให้มีแต่ความสว่างไสว อุดมสมบูรณ์ ขอน้อมพลังจากครูรุครูบาอาจารย์ อาร์คแองเจิลทุกดวงดาว จากสภากาแล็กติก ซิลิอุส ไลแลน แอนโดเมดา พลีเอเดียน และอาร์ทูเรียน โปรดช่วยเยียวยาฟื้นฟูกอบกู้ ให้โลกแม่ไกอา หายจากความเจ็บป่วย กลับมาแข็งแรง ศิวิไลดังเดิม ขอให้เราน้อมจิตช่วยโอบกอดส่งความรักแม่ไกอา ฟื้นคืนพลังกลับมา เต็มไปด้วยพลังแห่งรัก เมตตาเบิกบาน เป็นร่มเงา เป็นแหล่งอาศัยให้กับทุกสรรพสิ่ง ดังที่เคยเป็นมา ค่ะเชิญพี่ติ๋งค่ะ
บลูเรไลลา แสงสีทองน้ำเงินฟ้า ฮูลา ลาเร บลูเร คาเพไซ ลาเม เชดอินเทา อาเล เซตไลลา นุนดาเล เอ โยวาบสเม เปเรไซ นุนดาเล เอโย วาบสเม เปเร เทา ลูเร ไลลา ขอพลังนี้ จงเป็นแสงสว่าง เพื่อช่วยเหลือปกป้อง เปล่งแสงสาดส่อง กระจายไปทั่วทั้งจักรวาล เป็นแสงสว่างแห่งต้นกำเนิด ให้แก่มวลมนุษยชาติ ของโลกยุคใหม่ สีทองของไลแลน คือพลังแห่งความรัก ความอบอุ่นจากหัวใจอันกล้าหาญ น้ำเงินฟ้าจากอาร์คทูเรียน คือพลังแห่งการบำบัดเยียวยา จากภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองหลอมรวมกัน จึงเป็นของขวัญมอบแด่จักรวาลตราบนิรันดร์ ทำสมาธิสักครู่ค่ะ
เราจะมาน้อมจิตแผ่เมตตา ข้าพเจ้าขอส่งกระแสพลังงานแห่งความรัก ความเมตตา ไปยังทุกพื้นที่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกรูปทุกนามขอให้มีความสุข ขอขอบคุณดวงจิตนี้ ร่างกายนี้ ที่นำพาให้ข้าพเจ้า พบความจริงแท้แห่งชีวิต ขอขอบคุณครูครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งมวล ขอให้ทุกท่านมีความสุข ค่อยๆทำความรู้สึกในจักระที่สี่ แผ่แสงออกจักระที่สี่ แผ่ออกอย่างเข้มข้น <coughs> จนดวงจิตของเรา เลื่อนขึ้นไปในจักระที่ห้า จักระที่หก จักระที่เจ็ด พุ่งขึ้นไปยังจักรวาลให้สูงที่สุด ณ จุดนั้นเราเป็นอิสระ ดวงจิตของเรา ร่างกายของเราขยายใหญ่กว่าร่างกายมนุษย์หลายร้อยเท่า เรามีปีกที่งดงาม โฟกัสมายังโลกของเรา จะเห็นประเทศไทย มีเส้นพลังงานเชื่อมโยงตัดกันไปมา และจุดที่ตัดกันได้สว่างขึ้นมา จุดนี้เรียกว่าโหนด เป็นจุดพลังงานไหลผ่าน และช่วยให้โลกของเราเข้าสู่สภาวะสมดุล และเส้นเลไลน์ก็ได้ขยายออกไปทั่วทั้งโลก พร้อมกับจุดโหนดได้สว่างไสวทั่วทั้งโลกเช่นเดียวกัน ให้เราส่งพลังงานความรัก เยียวยาถึงแม่ไกอา ให้เส้นเลไลน์และจุดโหนดได้สว่างไสว และแผ่พลังงานความรักไปยังทุกๆดาว และดาวต้นกำเนิดของเรา แผ่ออกไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล ทุกกาแล็กซี่ ขอขอบคุณ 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 ทำความรู้สึกในจักระที่สี่อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆนะคะ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ